สวัสดีครับผมวันนี้ผมBopreTuและแขกรับเชิญพิเศษของเราครับผม
โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมอยู่ผม MNB Gaming นะครับผม
นะครับซึ่งวันนี้ครับเราจะ มาแข่งปิงปองนะผมกับ เอ็น
MNB Gaming ครับผม
กับน้องโชคไอ้มินิบาร์เกมครับซึ่งวันนี้เราจะมาแข่งตัวนี้ฮะ เอากล้องเข้ามาดิอ่ะซึ่งครับเราจะแข่งกันนะครับผม3แมตช์นะครับผม3แมตช์เกม11นะครับมา อย่าให้โมดีรอช้าครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเพิ่งลืมบอกบทลงโทษ ถ้าไอเราแข่งกันทั้งหมด3แมตช์นะครับ3แมตช์เกม11ถ้าเกิดว่าใครแพ้โดนทำโทษครับ ถ้าบทลงโทษก็คือใครแพ้ต้องวิดพื้น10รอบแล้วก็ลุกนั่ง30ครั้ง วิดพื้น10ครั้งครับ ใครแพ้คือต้องวิดพื้น10ครั้งนะครับแล้วก็ลุกตั้ง30ครั้งมาพร้อมแล้วตากล้องพร้อม
อ่ะ
มาครับทุกคนตากล้องเข้ามาใกล้ อันนี้นี่คือแมตช์เอาแบบพอประมาณดีแบบเห็นคนแล้วก็เห็นโต๊ะอ่ะ อ่ะทุกคน
ก็มันเห็นโต๊ะแล้วอ่ะ
ตากล้องแบบกลัวๆไม่รู้อ่ะ
เอาก็มันเห็นแล้วเนี่ยมาดูดิ
มาครับเอ้ยเห็นคนด้วยดิ
ตบนั่นดิก็เห็นอยู่เนี่ย
ครับ ทุกคนครับเราจะแข่งกันแมตช์อันนี้คือแมตช์แรกนะครับเกม11มา มีไปเริ่มพร้อมไป1-0นะทุกคนมีบายได้ฮะอ่ะตั้งคะแนนไว้ที่หน้าจอไปตั้งคะแนนไว้มาครับลุย หนึ่งเท่าครับ ไปกล้อง ไอตามลูกด้วยหมุนกล้องตามลูก การแข่งขันปิงปองสุดอะไรไม่รู้สุดอลังการหรือเปล่าไม่รู้ฮะ ยังครับยังโอ้2-1ครับทุกคน2-1ครับ2-1ครับ ไม่ได้ตีมาตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้ ปียังไม่จริงประมาณ 4-5 วันอาทิตย์หนึ่ง อันนี้จะได้เหลี่ยมสิ
โอ้โหดังก๊อกดังก๊อกเลยเมื่อกี้
ไม่ลง โดนนิ้วทุกคนเต็มๆเลยฮะเข้าไข่แล้ว
อ่ะสองเท่า
เข้าไข่แล้วฮะ
สองเท่า
สองเท่าทุกคนนะอันนี้คือแมตช์แรกครับผม เกม11นะครับทุกคนครับเกม11นะครับโอเคครับ3-2ครับ เออ
สามเท่า
โดนได้ไงวะ3 เท่าทุกคน โดนได้ไงวะ4 เท่าฮะใช่ป่ะ3 เท่าหรือว่า4-3 โทษนะเพราะว่าผมก็แบบลืมๆว่าต้องให้ช่วยนับคะแนนนะ4-3ใช่ไหมโอเคทุกคนเริ่มต่อ
ได้ 13 13
ขึ้นภาพหน้าจอก็ได้เอ้ยขึ้นเลขหน้าจอก็ได้
โอ้ ก็อยู่ได้นะครับน้องๆ
5-3ได้ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาจริงให้
เหมือนเก่งครับ
เดี๋ยวเอาจริงให้
โอ้เฮียแม่งลูกปั่น
4-5มา
มึงทำอะไรตากล้อง นั่งเกสอยู่
ทุกคนครับที่ผมเงียบคือผมจริงจังอยู่นะทุกคนที่ผมเงียบนะครับ
จริงจังในการเล่นเกม
เฮ้ยเฮ้ย ไม่
อะไร ที่ผมเงียบคือผมจริงจังอยู่นะทุกคน โอ้ไม่ลงผมไม่ใช้ลูกตบอยู่
โอ้ใช้ไม่ได้เลย <laughs> ตากล้องหยอกเล่น
แล้วก็
อะไรวะ
วัตถุสองเข่งพร้อมไหมครับ
พอรู้ว่าผมพอต้องเกมพร้อมมา
อะไรวะ
ใส่แล้ว
7เหรอ
ขึ้นภาพหน้าจอก็ได้ขึ้นเลขหน้าจอก็ได้
4ไอ6แค่ไหนล่ะ6 6บอกว่า
โอ้
ไม่ลงว่ะ มาครับทุกคน
ว้าว
จริงเข้าสู่โหมดจริงจังเกมมิ่งฮะ
เอาละครับจริงจากเกมมิ่งมาแล้วครับ
อ้วโปรเยอร์ไอ้เหี้ยโปรเฟสเยอร์
ขอย้ำนะที่ผมเงียบคือผมจริงจังนะ
โบเกม
กูได้ยินไหมว่าเงี้ย
หยอดนะทุกคน
โอ้ยสัตว์
ผมเริ่มไม่จริงจังแล้วตอนนี้ อันนี้เล่นเพื่อความบันเทิงนะทุกคน
อะไรวะ
เท่าไหร่แล้วนับกันหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ย
พวกยูนับกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้กูนะ
เฮ้ยนับหน่อยดิเฮ้ย
ไม่ได้นับคะแนน
เอ้าทำไมพวกยูไม่นับเลย
5 5 5 5 8
เออ5 5 8ที่พี่ได้
9ไอ้เหี้ย
10หายแล้ว
อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะยิงปืนเลยนะ
มีพื้น10 ครั้ง มีพื้น10 ครั้งลุกได้อีก30
9
ครั้ง
วัตถุสองเก่งกับหัวร้อนเกมมิ่ง
เออเหรอไม่บอกไม่รู้เนี่ย
โอ้โห มา
เอาละครับปลาทูสองเข่งเอาจริงแล้วครับตอนนี้
BopreTu เค็มดิเออ
เอาปลาทูสองเข่งดีกว่า
ประตูน้ำมันครับทุกคน
ขายไปดูกี่เข่งเนี่ยเข่งละกี่บาท
เข่งละ 220
โอ้ มาทุกคน
โอ้
โอ้ไม่ลง
บาท
เกมยัง
ยังเกมเดียว
โอเค
มังนะ มังนะ มังนะ
เกมยัง
ได้กี่แมป
แมตช์หนึ่ง11 เกม อีก3แมตช์แมตช์หนึ่ง11 เกมเกม11เกม11มาแมตช์2ยังนี่ ครับแมตช์แรกก็
อ่าฮะ
มินิบายเกมได้ไปนะ
อ่าฮะ บ้านหลังนี้ทำไมถึงเศร้า
แมตช์แรกมินิบายเกมได้ไปนะ
เฮ้ย
ต้องให้แมตช์2ผมจะมาทุกคนเฮ้ยแต่ก็
โอ้อะไรวะหนึ่งศูนย์เหรอ
ต้องให้แมตช์2ผมจะมาครับต้องจริงจังกันละ
จะกลัวทำไม
นอกโต๊ะนอกโต๊ะไอ้ไม่ดู มา ดูกันครับใช้อันนี้ผมใช้แบบสองคนนะลูกนอกโต๊ะครับ มา นอกโต๊ะ นอกโต๊ะ
อะไร
นอกโต๊ะ นอกโต๊ะครับทุกคน
จะกลัวทำไม
ทำอะไรเนี่ย
อะไรรีบทำไม รีบทำไม
พวกยูนี่พวกยูเล่นจนลืมรับใช่ไหม
ผมได้
เออใช่เล่นจนนับเลย อันนี้เราก็อยู่กับคนดังนะครับผม
4-2เหรอวะ
42
4-2แล้วเหรอ
เราก็อยู่กับคนดังนะครับผม ก็คือ BopreTu
หรือปลาทูสองเข่ง
หรือคือว่าตัวเข่ง
หรือที่หลายคนเรียกผมว่าปลาทูนะ
ปลาทูเข่งนะครับผม
โอ้
ขายได้20 บาทนะครับผมเข่งละ20 บาท
หยุดได้ยัง
สองเข่ง 40 บาทนะครับผมสามเข่งลดราคาเลย
พอได้ยัง พอได้ยัง
50 บาท
พอได้ยังไอ้ใจคน จะแพ้จริงเหรอวะเนี่ย คุณจะแพ้จริงเหรอครับเนี่ย
2 ใน 3เหรอ
3-5
เล่น2 ใน 3ถึงจะไม่ใช่3เกมก็ยอมแพ้หรือใครได้2ก่อน
โอ้ยเหี้ย
4-5
นะครับตอนนี้ปลาทูเอาจริงแล้วครับ
5 เท่า ไป
ปลาทูนำ
ก็ผมอ่อนนะครับ
ปลาทูตามแล้วอะครับ
เอาที่สบายใจครับพูดเลยพูดเลยครับ แล้วครับคุณก็อาจจะไม่ได้โม้แล้ว
เอาละครับปลาทูเริ่มเอาจริงแล้วครับ
โอ้ยมา
โอ้ยเหี้ยเผ็ดมากครับทุกคน
ปลาดุกกับปลาทูตอนนี้กำลังแข่งกันอยู่ครับ
75ไอ้ควาย
6-5ทุกคนฮะ
75
<laughs> ปลาทูโดนด่าไปหนึ่ง EA ครับน้องๆ
7-6
โอ้ผมจะแพ้แล้วเนี่ยครับผม
แพ้อยู่แล้วเราไม่ต้องห่วง
โอ้ การส่งเลย ผมไม่เล่นนะครับผมโชว์สเต็ปนะครับผมอะไร
ใครโชว์ครับไม่ครับผมมองไม่เฉยครับผมไม่โชว์ อะไรผมมองไม่เฉยผมไม่โชว์
ไม่เอาน้ำเหมือนเดิมน้ำเหมือนเดิม
อะไร
น้ำเหมือนเดิม ก็7-8ได้ไง
อะไรบอกกูบอก
ก็ไม่เกี่ยวไง
โอเคนับเลยอะไรเนี่ย
9 7แต่เล่นเหลี่ยมกูได้
ก็เอาก็เจ็ดเหรอ
9 7เลย8 9
ช่องการ์ตูนของผมเลยนี่89
โอ้แพ้แน่นอนแบบนี้ โอ้ผมจะแพ้แบบนี้ไม่ได้นะ โอ้ยโอ้ย โอ้แพ้อะครับ
ครับทุกคนผมเริ่มมาแล้วฮะ
โอ้ตอนนี้รู้สึกว่าเหนื่อยมาก
ทุกคนนะผมเริ่มมาฮะ
ต้องถ่ายคลิปปัดกับปัดแมวด้วยเนี่ย เหนื่อยมาก
โอ้โห
1-0
ไม่ลงโตฮะ
1-0ก็ไม่ลงโต๊ะไง
ใครชนะ
อะไร
อ้าว
ก็กูได้ไงก็กูได้
ก็เมื่อกี้ 1-1ไปแล้วไง
อะไร โอเคถ้าเกิดว่าแบบนี้ผมชนะก็คือ ถ้าเกิดผมชนะนะถ้าเกิดว่าแบบนี้
ตากล้องไม่ร่วมด้วยนะ ใครไม่ไหวตากล้องไม่ช่วยนะ
ผมจะแพ้จริงเหรอเนี่ย
ไม่เข้า
1-0นะ
ใครวิดพื้นไม่ไหวตากล้องไม่เกี่ยวนะ
ทุกคนครับเจ้าของช่องจะแพ้จริงเหรอครับทุกคน
ก็แพ้จริงๆอะครับ
ทุกคนครับผมจะแพ้จริงเหรอครับเนี่ย
ก็แพ้จริงๆอะครับ แล้วไงครับ เพราะผมไม่ค่อยพูดกับเพื่อนจานะครับผมก็ไม่ค่อยพูดกับเพื่อนนะครับ มีเพื่อนแม่งเพื่อนมาตกมาก็ถีบนะครับเพราะที่อะไร อ่านจากปากเปล่า
มัวแต่โม้
โอ้ยเหี้ย
นับคะแนนด้วย
นะครับ
มินิบาย
2
จุดจบใส่โง่
นับคะแนนด้วย
ไอ้ถุยใส่โม้ ขออภัย
ขาดเท่า
ขออภัย ขออภัยครับ ยูอย่าลืมนับนะยู
มินิบายกินนับด้วย
มาแข่งก็ยังไม่นับเหรอมาแข่ง
นับดิเหนื่อยนะครับ ตอนนี้ลูกตกบ้างใช่ไหม พอตกบ้างก็ได้นะ
อยากตบเหรอก็ตบดิครับก็ไม่ได้ห้ามเลยครับ
มีแต่ลูกต่ำนั้นใจตกอย่างวะ ทุกคนครับผมจะแพ้จริงนะครับเนี่ย
5-4ถ้าใครจะโง่ให้มันตั้งเอาล่ะ
โอ้โหแล้วใครงูใจคุณตั้งเหรอครับ
ตั้งกฎเองแพ้เองเอาแล้ว
5 เท่า
เอาเจ้าของช่องตั้งกฎเองแพ้เองหรือเปล่า เมื่อกี้เหมือนเสียงรถชนมากเลยนะครับ
ใช่ครับผม เหตุการณ์นี้พวกผมไม่เกี่ยวนะครับผม
อย่าลืมตัดออกด้วยกูเสียว
เออใช่ ใช่เลยนี้ กูรู้เลย
เออมึงจำได้หรือเปล่าเอ๊ะตุ่ม
8-5โอ้ทุกคนครับผมจะแพ้เหรอครับเนี่ย
ตอนนี้มีคนทำช่อง
ดูกันครับตอนนี้2แบบซึ่งมินิบายเกมได้ไป2แบบเลยนะ
YouTube 2
ของแมตช์ที่อะไร หนึ่งแมตช์เท่ากัน
เอาเหรอ เอามีนะเหรอเนี่ย
เอาถ้า2แมตช์ไอ้
ถ้าแมตช์เท่ากันเนี่ยก็หนึ่งแมตช์ก็เท่ากัน
เออ
แต่ว่าผมอันนี้แบบตัดสินใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
เท่าไหร่แล้วพวกยูได้นับกันปะเนี่ย
ฮะ
นับดีมินิบาย
9-6ดูดิครับมันเล่นเหลี่ยมมันเล่นไม่สู้ก็เล่นเหลี่ยมอะครับ
ผมไม่เคยเหลียวใครฮะ
มึงเป็นลูกน้องคิงโซเยอร์เหรอ อย่าบอกอะไรให้ครับผม การที่เราจะชนะคนอ่ะหัวต้องโล้นเราต้องมีสมองและต้องเหลี่ยม
มึงอย่า เพิ่งโม้ มึงลูกน้องมอนดีบีใช่ไหม
ใช่
เกมเดียวโชควิน
ฮะเจ้าใครจะบิน
<laughs> วินไม่ใช่บิน โชคชนะโชคชนะ
ใครแพ้ฮะ เกมยัง
จัง
เท่าไหร่
เกมแล้ว ตอนนั้น 9แล้ว
อัน
แล้ว 70ไง
นี้แมตช์เท่ากันใช่ไหม
10แล้วตอนที่มึงตีตกกับ10แล้ว
ก็10ไง
เออ
อันนี้แมตช์
ก็ 10 ไง
เออกูหลอน I am sorry I am หลอน I am ขอโทษ
เท่าใช่ไหม
เออก็แมตช์1-1ไง
อ่ะเกม
อย่าลืมตัดออกด้วย
โอ้รีบเหรอปรับเปล่าเนี่ยรีบเนี่ย
เกมยังวะ
เมื่อกี้อย่าลืมตัดออกด้วย
เกมยังวะ
I am หลอน
เกมยังวะ
โอ้มึงอย่ารีบดิครับ เปล่าเนี่ยปรับเปล่าปรับแพ้นะ
กูไม่น่าเอามิเอาพี่บายเกมมาเรามาร่วมคลิปด้วย
แล้วไงครับผมมึงจะไปตบเด็กเหรอ
ตบเด็กติมาท้าผู้หญิง
ใจเย็นพ่อหนุ่ม
เดี๋ยว
ใจเย็นพ่อหนุ่ม
พูดอะไรนะเมื่อกี้เดี๋ยว
ตะกล้องเริ่มมาตะกล้องเริ่มหลอนเองละ
เดี๋ยว
อะไร
กูหา เออตบเลยนะ
ตบเด็กเตะมา
ตะกล้องหลอนเองแล้วครับผมตะกล้องหลอนเองแล้ว
กูเสียสมาธิเลย เฮ้ยลูกเมื่อกี้โมคะลูกเมื่อกี้โมคะ
ตะกล้องหลอนเองแล้วทุกคน
ไอ้สัส โอ้ยเหี้ยจังไอ้สัส
เกมยัง เหลือเท่าไหร่
เมื่อกี้ลูกเมื่อกี้โมคะไง
เหลือเท่าไหร่
อ่ะก็10แบบมึงจะไม่ผิด
18แล้วเหรอ
เออ ไอ้กูหาว่ะ
ตบเด็กเตะหมาท้าผู้หญิง
เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อ๋อก็แค่บอกว่าตบเด็กเตะหมาท้าผู้หญิงผิดเหรอ
แบบสามใช่ไหมแบบสาม
ตอน อืม ตอนกูเรียนจบป.6 วิ่งเลยตบเด็กอนุบาล
1-0ก็แบบสาม
มึงสองแล้วนะ
บอกว่าแบบสามก็คือจบเกม
ก็แบบสามไงก็หนึ่งเท่า
ไม่มึงสองแล้ว
ฮะ
มึงสองแล้ว
กูหนึ่งมาเขาสอง
ใช่ไหมมีกบเกษตรแล้วดิ
เออดิ
ก็แบบสามไง
มันไปถามพี่อะไรมันมีสองเลยสาวไอ้สัตว์
กูบอกว่าเล่นสามแมตช์
มึงนี่โกงเนาะ
ก็อยู่แล้วครับเพราะผมเป็นลูกอีกลูกพี่เกียร์ครับ
กูบอกว่าเล่นสามแมตช์สรุปใครชนะ
ไอ้เหี้ยนี่มันจะออกเกม
สรุปใครชนะตะกล้อง
พี่
อ่ะ
ก็ผมอ่อนให้อะครับ
ลูกชนะ ไปลง
ก็กูอ่อนให้อะครับ
เนี่ยมึงจะโกงให้ได้เลยเนาะดีนะกูจำได้
10 ครั้งนะครับเอาใหม่ยังไม่นับ
เอาใหม่จะกล้องลืมนับขอโทษ
นับเหี้ย นับไปแล้ว7 ครั้งเนี่ย
เฮ้ยเอาใหม่จะกล้องลืมนับ
เอาลงมาลงมาลงมา
ครั้งเดียวพอครั้งเดียวพอ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ดูปากกูนะดูปากก็ซานะ
เอาใหม่เดี๋ยวกูนับเดี๋ยวกูนับ เออ
10 ครั้งนะครับ 2 3 4 5 6อยากลงด้วยปะ
เย้ไอ้อะ
9
ครบยัง
อีกครั้งหนึ่ง
9 ครั้งไอ้สัส
เหมือนกูมาออก20 ครั้งนี่
9 ครั้งไอ้เหี้ย10อ่ะลุงนั่งอีก30 ครั้ง
1 2 3 4 5 6 7ลูกยังไง
ตากล้องครับอันนี้ของแถมฮะผม พอดีว่าอาจจะก็
ไม่ต้องสงสารหรอก
เออไอสัตว์
ไม่ พอดีว่าสงสารไอเด็กขี้โม
โอ้เดี๋ยว
ไม่ต้องใช้คำว่าสงสารใช้คำว่าเวทนา
เออไม่นามา
เอาใหม่ดิกล้องจับไม่ทัน
ตากล้อง
อะไรวะเนี่ย
ผมลงตากล้องครับผมลงด้วย
เออ
ตากล้องผมลงด้วย
ก็อยู่ใกล้ๆกันสิ
เวทนามึงว่ะเอ้ย
ผมลงด้วยครับตรงนี้แหละ
เวทนามึงว่ะ
เดี๋ยว
เวทนาแล้วหมอ ทุกคนดูครับโคตรเวทนา
5 6
ยกต้อง
เฮ้ย
เริ่ม
8 9 10โอ้
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ยินหรอกเฮ้ย
แถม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  แถมแถมแถม
เอ้ย
ก็เวทนาครับ
พอครับทุกคน มาให้ไอ้30 ครั้งยัง
ยัง
ยังไม่ได้นับเลย
เอาลงดิครับ ท่านผู้ชมครับ ต้องวิบไอ้ทุยต้องรู้ตั้ง30 ครั้งนะครับทุกคน
บอกแล้วว่าพูดช้าๆถ้าติดอ่างอ่ะ
ต้องรู้ตั้ง30 ครั้งนะครับ เท่าไหร่แล้วตะกล้องนับดิ
13
15 16
ที่พาพ่อมา เป็นตายวะเนี่ย
โอ้ยอ่ะ30ยังตะกล้อง
ขาดอะไร
เท่าไหร่แล้ว
ประมาณ25ถ้าจำไม่ผิดนะ
26ไอ้ควาย
มันก็ลงอีก4 ครั้งดิ
เออก็ลงอีก4 ครั้ง ตะกล้องไม่เกี่ยวนะมึงเอาตะกล้องไปเหมารวมนะ
30โอเคครับโอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เลย โอเคไม่ต้องแล้วขอที่ 3เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เกี่ยวไงกู เด็กป๊อก
เฮ้ยทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like ให้ผมแล้วก็กดแชร์ครับแล้วก็กด
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยกล้องลงไปไหนขึ้นมาดิ ถ้าใครชอบคลิปนี้ เร็วเกินไปถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like ครับกดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมBopreTu ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นการถ่ายคลิปเกมหรือว่าอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครั
Dislike dislike
บ ไปกดช่องกด Like ไอ้ช่วยกด sub ให้กับมินิบายด้วยปิดกล้อง